สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กับครัวแล้วแต่หญิงเพิ่นว่า ฝากกดไลก์ กดติดตามให้ด้วยครับผมมื้อนี้ได้ ทอดปลาทู กับแจ่วกะปิครับต้มหน่อไม้อายฮ้วน อันนี้เพิ่นทอดไข่คือเก่าล่ะพี่น้องนี่ ทอดไข่ใส่ ไข่ผำว่าซั่น กับพะโล้หน่อยหนึ่ง มาครับผม แซ่บๆกันครับ ต้มหน่อไม้กับแจ่วกะปินี่แต่เก่า นี่ ปลาทู มาแล้วครับผม เจ้าของช่องเพิ่นบ่ทันมาครับ เพิ่นคาลวกผักอยู่ อาหารบ้านบ้านพี่น้องมื้อ จืดบุบบุเฝ้า อืม พอดีครับ อืม หยอดน้ำตาลจักหน่อยพี่น้องค่อยค่อยหวาน เดี๋ยวมันก็จืดไว แต่อันนี้บ่ทันจืดปานใด ฟ้าว พอดีกับ กินกับตำบักหุ่งเป๊ะ จืดง่ายพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย หาถ้วยห่างก่อน ต้มหน่อไม้สร้างไป
มาแล้วจ้า ลวก ลวกอันบักถั่วแระดอกกระเจี๊ยบ
อืม
กินบ่กินบ่ให้กินนำอยู่ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่หญิงนะคะ
มาลุ้นเอาเอาที่หลังแล้วใช่ไหม
<laughs> มาลุ้นเอาทีหลังเนาะเดี๋ยวสิบ่ทัน ฝากกดไลค์กดติดตามวิจิตตาคานยาแหน่เด้อจ้า หญิงหญิงติดตลกแฟนเพจด้วยจ้า YouTube ก็มีเด้อจ้า หญิงหญิงพากินพาแซ่บจ้า มีหลาย อันนี้น้ำพริก น้ำพริกเปรี้ยว
คนละน้ำพริกเด้อพี่น้อง
<laughs> กินนำกันได้คือเก่าหั้นล่ะ
น้ำพริกไปน้ำพริกมัน
ให้กินนำแหน่ ทอดไข่ใส่ อั่น ไข่ผำ เขาบอกว่าไข่ผำวิตามินหลาย อั่น เห็นอยู่ใน อั่น บางหม้องเนาะ เขากินดิบ บ่กล้า มันอยู่ในน้ำเนาะ
อืมเป็นง่วงตัวนี้
เอาบ่หมา อ๋อ ร้อน อืม ร้อนร้อน ร้อนก็กินอยู่ มันบ่รู้จักความบัดสิว่า
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวอยู่
มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกัน
อ่ะเพิ่มวิตามิน <coughs> อืม
อันนี้ไผเนาะ ต้อนรับแขกก่อน
แกงมากครับผม
ส่งของบ่จ้า ส่งไผ ต้องรับสายป่ะนี่ เปิดไลฟ์
มาส่งของครับ ขอท่าพี่โอพี่น้อง ตะกี้มีแต่แกง
อิ่มซะเนาะข่อยนี่ เอามาใหม่อีกก่อน
อืม ลบหน้าลบหลังมันจ้ะ
อืม มา
บ่
อืม อืมถึงมา
อืม
อื้อหือ
เอา ส่ำนี้ก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง
แซ่บแหล้วเนาะกินกับเมีย บ่แซ่บเฮ็ดจั่งใดเอา สิไปกินกับไผแซ่บ
ไปกินกับเจ้า
อืม เฮ็ดจั่งใดก็
อืม อืมไม่ให้มันกินหรอ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะน้อย
ตกบ่เนาะพี่น้องทางบ้าน นี่หัวเขา ไม่รอบสองให้ดู
เพราะมันขี้ตมดีดี มันบ่เอาน้ำมัน อืม ผักอันนี้มันบ่เอาน้ำมัน
ให้ทำ
อืม อืม น้ำมันออกมาอยู่ข้างนอก แต่กี้ก็กินบ่เป็นดอกพี่น้อง บักไข่ผำนี่ เว้าแล้วก็แล้ว กินไม่เป็นเลย เป็นเด็กน้อย แต่ว่ามาแต่งงาน แต่งงานกันแล้วก็บ่ บ่ บ่เฮ็ดเลย กินไม่เป็น มามีลูก อีใหญ่ใหญ่ ตอนมีลูกก็บ่ทันได้กินเป็นดอก มันนั่นเข้า ป. สี่ ป. ห้า แล้วลูก อยากกิน อั่น แกงอันนี้ว่าซั้น แม่นี่ เครียดไว้ท่าแล้ว ลูกอยากกินอิหยัง อาหารอิหยังมัน พอส่ำนี้นะ เว้าความแล้ว อยากกินก็อยากกินแกงบักไข่ผำว่าซั้น ว่าให้ลูก หนูอยากว่าซั้น ซื้อมาบ่แกงให้กินเด้อ ให้ทำกินเอง เฮ็ดกินคันอยาก เลาก็มาเฮ็ด ก็เลยถามว่าไปได้มาแต่ไส ไปซิมอยู่บ้านหมู่ซั้น เรื่องของเรื่อง บัดนี้แม่ก็เลยซิมนำ จากนั้นมานางก็มักกินอยู่บ่เซา ลูก ก็เลยได้ซื้อมากินอยู่บ่เซา
อื้อฮือ
มันบ่เป็นแนวตะแล้วคาบข้าวเนาะ หมากไข่ผำ อยู่บ้านกินบ่ แต่บ่ทันได้ได้เมียกินบ่
กินซุอย่าง
กินอิหยังคุอย่าง
อาหาร
อาหารใดเน้นเน้น อาหารใดเน้นเน้น
แจ่วปลาแดก
ว่าแล้วอะ <laughs> อาหารมักสุด บ่มักแต่ก็ต้องกิน กินข้าวแหน่
อื้อฮือ
กินผักไปนำ มันก็อิ่มแล้วพี่น้อง เดึกดึกสิกินอีกบ่
โอ้ย จักว่าผู้ใดสิรู้เมียขึ้นมากินเนาะ
เจ้าตั่ว ตีหนึ่งตีสองเจ้าก็ลุกมากิน
เนี่ยก็บอกเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่รู้ตัวเลย
<laughs> บอกให้เจ้าเซากินแหม ไข้แรงแรงมื้อคืนยังลุกมานั่งจ้ำข้าวอยู่เนาะ
เจ้า
งึดหลาย
ข้าวเจ้ามันมันย่อยไวเนาะ
อืม มากินรุมเพิ่น ก็อิ่มก่อนเพิ่น พี่น้อง สู้เพิ่นบ่ไหวดอก สู้ได้แต่หุ่น <laughs> แม่นบ่ มันสิแบบ พบพ้อกันใหม่เด้อจ้า เมียสิขอตัวไปก่อนล่ะ
เอา มารุ่นไป เราก็กินแค่อิ่มอะเนาะครับเนาะ อิ่มจั่งใดก็ เอาส่ำนั้นน่ะ เบิดนี้พอดี ก็ยังได้อัดเกียดอยู่ <coughs> อืม หวานอยู่ อืม อิ่มแล้วครับบัดนี้ พ้อกันคลิปใหม่ครับผม มื้อนี้ก็สวัสดีครับ